ในส่วนของบึงสำโรงเรานะครับ พื้นที่ สองร้อยห้าสิบ กว่าไร่ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ตื้นเขินมากเลย การกักเก็บน้ำเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก เมื่อหนังสือฎีกาของเราเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านได้ทำส่งไปเมื่อถึงมือพระเทพปั๊บนะครับ สมเด็จพระเทพท่านก็ ได้มีกระแสรับสั่งให้กับหน่วยงานต่างๆ เข้ามาในพื้นที่ของเราตรวจสอบออกแบบทำโครงการ จนโครงการอันนี้ได้สำเร็จลุล่วงอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ ทุกวันนี้น้ำที่เราใช้จากบึงสำโรงเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะหล่อเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีไม่เหมือนเมื่อก่อน ซึ่ง บางช่วงได้สามเดือนห้าเดือนน้ำก็แห้งขอดแล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้หลังจากที่ได้การทำโครงการขุดลอกตรงนี้แล้วเสร็จเนี่ยปรากฏว่าน้ำเนี่ยมีใช้พอเพียงตลอดทั้งปีนะครับไม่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 มีการขาด และที่สำคัญก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ รอบๆบึงสำโรงของเราเนี่ย ชาวบ้าน ทำการเกษตร เช่นปลูกข้าว ปลูกผักนะครับ เมื่อถึงยามที่เราต้องการน้ำเนี่ย ทางชาวบ้านก็มาขออนุญาตที่อบต.เพื่อขอเปิดน้ำระบายน้ำไปในส่วนของคลองส่งน้ำเล็กๆที่อยู่รอบๆนาเนี่ยเพื่อที่จะสูบขึ้นใส่นาข้าวแปลงผักเขา ตรงนี้ชาวบ้านก็ได้รับประโยชน์เต็มๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ บึงสำโรงเราเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงพี่น้องในพื้นที่ นอกจากจะตำบลบิงเราเองที่สถานที่บึงสำโรงตั้งอยู่ ก็จะมีพื้นที่ใกล้เคียงก็คือตำบลดอนยมพู ซึ่งสามารถที่จะใช้น้ำตรงนี้ในการหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขา เพราะนั้นน้ำในบึงสำโรงเนี่ยเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่จะไปหล่อเลี้ยงพี่น้องเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสุขภาพ มีชีวิตชีวา มีความสดชื่น เช้าขึ้นมาเหมือนเขาได้รับ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ซึ่งสามารถเติมเต็มชีวิตของเขาให้มีการที่จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นบึงสำโรงตรงนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวตำบลบิงและตำบลใกล้เคียงนะครับ
มันสุดยอดเลยแหละมันมีความสุขจริงๆเลย ปลูกผัก มีผักมีปลาพี่น้องมาแบ่งปันกันกิน
มีน้ำแล้วก็มีข้าว มีข้าวแล้วก็มีเงิน เย้
นี่คือความภูมิใจที่ได้น้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริ มาสืบสาน ต่อยอด พัฒนาโครงการต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเกิดองค์ความรู้ให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน